ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวพาไปดูบ่อดินกันหน่อยครับ โอ้ สวัสดีครับไปด้วยครับ อะไรนี่ โอ้ เมื่อกี้เสียงอะไร
นะ
เหยียบข้ามไม่สุดป่ะ
เดี๋ยวครับ
อะไรเนี่ย
มันแดดนะ
โอ้กันแดดโอ้ไม่ได้นั่งนานเลยกันนี้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ได้วันละกี่เที่ยวเนี่ยตรงนี้
ประมาณสามสิบ
สามสิบ โอ้ มันร่วงอยู่ป่ะ
ลง
โอ้ไม่ร่วงหรอ ถึงไหมห้าร้อยเมตรเนี่ยไม่ถึงเนาะ สองร้อยสามร้อยเมตรเนาะ
ประมาณสามร้อย
สามร้อยเมตร ห้าร้อยวิ่งได้ไหมนี่
ไม่ได้
น้ำมันห้าร้อยไม่ได้ป่ะ
ต้องห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพัน
ห้าร้อยหนึ่งพัน
อ่า สลับกัน
นืดบ่
อืม อืมเหยียบมันวิ่งทรายอ่ะ
อ๋อ โอ้ ต้องสลับห้าร้อยพันครับ ห้าร้อยนี่ น่าจะไม่พอ แต่ถ้ามาถึงโซนนี้น่าห้าร้อยน่าจะพออยู่มั้งนี่
อ๋อ
โอ้ดูเขาเริ่มซ้ำโครงสร้างแล้วครับนี่ คอกหมูป่ะนี่
น่าจะพอ
ฮะ โอ้ งานนี้เอาจริงนะครับนี่ เลี้ยงหมู หมูราคาดีหรือเปล่าก็เลยเลี้ยงนี่ ถมเสร็จปุ๊บสร้างปั๊บเลยครับ นืดบ่
มา
ใครขับแมคโคร
จะโลครับ
อย่า เอาแล้วใคร ตักอ้อยอ่ะ
จะชายครับอีก
อ๋อ ดูน้ำออกด้วยเนี่ย ไม่ได้มาดูบ่อนานเลยครับนี่ โอ้ ฝุ่นตลบเลย ลงมาดูบ่อกันหน่อยครับ โอ้ดูครับ น้ำแตกน้ำแตก ยังไง โอ้ ถ้าจะเอาลึกก็ต้องมีแต่ดูดน้ำออกตัวนี่ ยืนหลังเสือไม่ได้เลยครับบ่อนี้ ควบคุม control โดยจานโอ โอ้ น่าจะขับยาวครับ <laughs> จัดหนัก เออ เออเออ มีเบิ้ลรอแล้ววะ น่าจะทำงานจนจบงานเลยครับเจ้ามาร์คทูคันนี้ แต่ช้าหน่อยนะ รอหน่อย ไปเรื่อยๆนะครับ ขอได้ทำงานทุกวัน พอแกสั่งจัดหนักเลยครับ เอาเต็มกล่องอย่างเดียว ออกสองเลย เออเอา โอ้ โอ้ ไม่ไหวหนืดเกิน สามคันก็พอดีแล้วนี่ สี่คันก็รอนาน รถดำก็ไม่ได้ไม่ได้เที่ยวนะ มัวแต่รอกัน สามคันพอดี โอ้ <laughs> บ่อนี่หลายพักมากเลย ขุดไม่ทันน้ำเลย ไม้จิ้มฟันเยอะอยู่ แจ๋วเลย วิ่งในนี้ไม่เปลืองยางเท่าไหร่ครับยางผมก็จะหมดแล้ว แต่วิ่งในนี้ไม่เปลืองยางแน่นอนครับ โอ้เต็มเลยนะนะ เอารำก่อนจานโอ ดูไปแล้วน่าจะอยู่ยาวอยู่ครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาถมเพิ่มเรื่อยๆครับ ไม่น่าจะได้ย้ายไปไหน ก็ดีสำหรับรถดำนะครับไม่ต้องย้ายบ่อยนะครับ อยู่กับที่ ถึงจะราคาถูกหน่อยแต่ก็ได้ทำงานทุกวัน รับแพงเขาก็ ไม่ทำเออเพราะว่าเขาถมเยอะ ไล่ไล่ไล่ โอ้เดี๋ยวหาที่ยืนใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่ไหวครับ หาที่ยืนถ่ายยากว่ะ โอ้ต้องขึ้นมาข้างบนครับ ลงข้างล่างไม่ได้เลยมีแต่ขี้ตมเลย โอ้ เอาลึกแค่นี้เอง สองเมตรครึ่งมั้งนี่ เร็วๆหน่อย รอสองคันแล้ว จานุบอกถ้าอยากเร็วก็มาขับเองครับ <laughs> ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ รีบไปเดี๋ยวหมดงานเร็ว ต้องหางานทำอีก ทำไปเรื่อยๆได้น้อยก็เอาน้อยไป อาศัยว่างานยาวงาน ตลอดนะครับ โอ้ เจอกระลองนี่จัดหนักเลยอาจารย์โอ อืม โอ้ พอแล้ว <laughs> อืม ไป ใส่จนไม่มีที่จะใส่แล้ว หนักครับดินเปียกด้วย มานมเย็น เนี่ยทำงานอยู่ข้างในเนี่ยมันสบายใจดีไม่ต้องไปเจอ ผู้คนมากมายนะครับ ไม่ต้องไปเจอนักร้องเยอะ ไปเข้าหมู่บ้านนี่นักร้องเยอะ มา นมเย็น เฟืองท้ายน่าจะปกติแล้วครับ คันเนี้ย รถมันนิ่มครับ คนขับเลยนิ่มด้วย นะครับผมขึ้นไปขับนี่ก็นิ่มนะ ใครมาขับก็นิ่มครับคันนี้ มันขับนิ่มจริงครับมันไม่กระโชกโฮกฮากเลยนะครับมันไปเรื่อยๆมัน smooth อ่ะคือรถก็ไม่โหลดด้วย เนี่ย ดึงเข้ามาเรื่อยๆของมัน อากาศร้อนจัดเลยโอ้ช่วงนี้ อยู่ตรงไหนก็ร้อนครับ วันหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าเที่ยวต่อวันนะครับ ประมาณนี้ ไม่ถึงสี่สิบนะครับ แต่ถ้าไมโครสองร้อยก็ถึงอยู่ น้ำมันก็น่าจะอยู่ประมาณวันละ หกเจ็ดร้อยนี่แหละนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยไป วิ่ง ตีแพงๆไว้ก็เจ็ดร้อยครับต่อวัน น้ำมัน โอ้ ใส่อย่างนี้นี่จะขาดทุนยังไงนี่ฮะ <laughs> ไร่หนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเที่ยวถ้าใส่ประมาณนี้ โอ้พอแล้ว เอ๊ะ มันไม่ได้เที่ยว ใส่โชว์กล้องนะนี่ดู ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ